โชคชะตาจะเหวี่ยงให้เราสองคนกลับมารักกันอีกไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่สำรับนี้นะคะ จะบอกกับเราว่าอย่างไรบ้างนะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ เรามาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ มาดูซิว่าพลังงานของคุณนะคะเป็นอย่างไร ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็น The Fool ค่ะ ใบที่สองนะคะ สามไม้ ใบที่สามนะคะเป็น The Moon นะคะ อ่ะ พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ พลังงานของคนราศีมีนค่ะ อ่า ดูแล้วนะคะ คือในตอนนี้นะต้องบอกว่าตัวของคุณเองใช้ชีวิตโสดนะคะ แบบอิสระเต็มที่มากๆ ให้เวลากับตัวเองนะคะ ค้นหาคุณค่าของตัวเอง พัฒนาตัวเอง บางคนนะคะ คิดที่จะขยับขยายโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงาน บางคนคิดนะคะ ไปจนถึงต่างประเทศเลย หรือไม่ก็ในณเวลานี้คุณได้มีการเดินทางไปแล้วนะคะ แล้วคุณเองก็ได้ทำในสิ่งที่คุณนะคะ ลังเลมาตลอดนะคะ คือก่อนหน้านี้นะคะ ตอนที่คุณมีความรักน่ะ เหมือนคุณเองก็ยังคงมีความเกรงใจนะคะ คู่ของคุณ อ่า ก็เลยอาจจะไม่ได้มีการทำอะไรนะคะ ตามใจสักเท่าไหร่นะคะ แต่หลังจากที่คุณโสด คุณก็ทำหลายอย่างเลยค่ะ ที่คุณเองอยากที่จะทำนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าแบบนี้เนี่ยมันก็โอเคนะ แบบนี้น่ะมันก็มีความสุขนะ แล้วมันก็ไม่จำเป็นนะคะ ที่ต้องมาคอยแคร์ความรู้สึกของใครด้วยนะคะ แค่ทำให้ตัวเองมีความสุขเท่านั้นเอง อ่า นี่คือสิ่งที่คุณได้รับจากการที่คุณเป็นโสดนะคะ แต่ว่านะคะ แต่ว่าในเวลากลางคืน ตอนที่อยู่คนเดียว ไพ่เดอะมูนขึ้นมานะ คุณเองนะคะ ก็ยังคงมีความคิดถึงเขานะคะ คิดถึงคนคนเนี้ยนะคะ คนที่เรากำลังจะถามถึงนะคะ คุณเองก็ยังคงมีความรู้สึกว่ายังไม่สามารถที่จะปล่อยวางนะคะ ความรู้สึกต่างๆที่มีให้เขาได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังคงมีความคิดว่าเราจะยังได้กลับมาไหมนะคะ เหมือนหัวข้อของเราในวันนี้เลยค่ะ เพราะตอนนี้เหมือนคุณเองนะคะ ก็ค้นพบความสุขของตัวเองแล้ว แต่ว่าเรื่องของความรักน่ะ มันก็ยังไม่ได้สบายใจสักเท่าไหร่นะคะ คุณเองก็ยังคงถามใจตัวเองแบบนี้นะคะ อยู่บ่อยๆ นี่คือพลังงานของคุณ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานในฝั่งของเขานะ มาดูซิว่านะคะ พลังงานของเขาคนนี้นะคะ เป็นอย่างไร พลังงานของคนธาตุลมนะคะ สามดาบ เอ่อ หนึ่งถ้วยนะคะ อืม มีไพ่สิบดาบขึ้นมานะ บีต้องปิดเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะผิดกฎ อ่ะ โอเค ไพ่ใบสุดท้ายนี่เป็นไพ่ที่ต้องใช้ไพ่อีกใบหนึ่งปิดทั้งคู่เลยนะ ทั้งคุณและก็เขาอะนะคะ อ่า ต้องบอกว่า หลังจากที่ความสัมพันธ์นะคะ มันจบกันไปนะคะ พลังงานของเขาเป็นธาตุลมกับธาตุน้ำนะ เด่นที่ธาตุลมนะคะ หลังจากที่ความสัมพันธ์จบกันไป หลังจากที่ทุกอย่างมันสิ้นสุด ในณเวลานี้ตัวของเขาเองนะคะ ก็ยังไม่ได้ move on นะ ไพ่ใบสุดท้ายอะค่ะ มันเป็นสิบดาบนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ค่อนข้างทุกข์ ทุกข์มากกว่าคุณ เพราะเขาไม่สามารถ move on ได้ แต่คุณน่ะ move on ได้ คุณมีความสุข คุณเดินไปข้างหน้านะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณพึงพอใจอะกับชีวิตตอนนี้ค่ะ แต่ฝั่งของเขาน่ะยังคงเป็นฝั่งที่ยังทำใจไม่ได้ ไม่ว่าสาเหตุของการเลิกกันไปอะค่ะ จะเกิดขึ้นจากคุณหรือว่าเขาก็ตามนะคะ แต่ตัวของเขาเองยังไม่สามารถที่จะ move on ได้นะ เขายังไม่สามารถที่จะละทิ้งนะคะ ความรู้สึกทุกอย่างได้เลย อืม พลังงานของคุณน่ะมาดีนะ เพราะคุณปลดปล่อยแล้วนะคะ แต่พลังงานของเขาน่ะยังยึดติดอยู่ มันเลยทำให้พลังงานชีวิตในช่วงนี้ของเขาอะค่ะ มันดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ มีความรักเข้ามาหาเขานะ แต่เขาเลือกที่จะไม่รับนะ เพราะเขายังรู้สึกว่าเขายังไม่สามารถลืมคุณได้นะคะ เขายังไม่สามารถที่จะตัดใจจากคุณได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็เลยกลายเป็นไปว่าเขาก็ยังติดอยู่กับความสัมพันธ์ครั้งเก่ากับคุณนะคะ นี่คือพลังงานของเขา อ่ะ เรามาตอบคำถามกันนะคะว่าโชคชะตานะคะ จะเหวี่ยงให้คุณและเขากลับมารักกันอีกไหม The Tower เจ็ด อ่ะ เก้าเหรียญ เจ็ดถ้วย อืม อัศวินถือเหรียญนะคะ เด็กถือดาบ อ่า แล้วก็ หกไม้นะคะ คือบีน่ะมองว่าโชคชะตานะคะ เขาจะเหวี่ยงให้คุณและเขาน่ะได้กลับมาติดต่อสื่อสารกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่จะได้กลับมารักกันไหม ได้กลับมาคบกันไหมเนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าคุณและเขานะคะ สามารถที่จะให้อภัยกับสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นได้หรือไม่ เพราะอะไร ฝั่งคุณเนี่ยยังคงเป็นพลังงานโสดที่มีความสุขนะคะ ประมาณว่าโสดสวยและรวยมาก อืม มีความสุขมากๆ ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็คือตอนนี้คุณแบบค่อนข้างเนื้อหอมมากๆแหละค่ะ นะคะ ค่อนข้างที่จะพัฒนาตัวเองให้แบบคนเห็นแล้วก็ว้าวได้แหละนะคะ คุณก็มีความรู้สึกว่าคุณโอเคอะ คุณไม่ต้องการความรักจากคนคนนี้แล้วนะคะ คุณก็อาจที่จะเหมือนกับปฏิเสธเขาก็ได้ แต่โชคชะตานะบอกเลยว่ายังไงต้องได้มีการพูดคุยกัน ยังไงก็ต้องได้มีการติดต่อสื่อสารกัน ยังไงก็ต้องได้มีการกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่ง แต่แค่ว่าจะได้รักกันไหมนะ อย่างที่บีพูดไปว่าขึ้นอยู่กับว่าคุณรักเขานะคะ จะให้อภัยกันได้หรือเปล่า เพราะบีไม่รู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ มันเป็นปัญหาที่ให้อภัยกันได้ไหม แต่จากหน้าไพ่ตรงเนี้ย บีไม่เห็นความสัมพันธ์ซ้อนนะ อืม บีไม่ได้เห็นความสัมพันธ์ซ้อนนะ แต่ว่ามันดูเหมือนกับมันเจ็บปวดเสียใจจากบางอย่างที่เราไม่สามารถที่จะปรับตัวเข้าหากันได้ มันอาจจะเป็นลักษณะนิสัยนะคะ อืม เพราะฉะนั้นเราเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าคุณและเขาจะให้อภัยกันได้ไหม แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามโชคชะตาจะเหวี่ยงให้คุณและเขากลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะคะ แต่มันจะไม่ได้เกิดขึ้นเร็วๆนี้นะ เพราะเนื่องจากว่าไพ่ The Tower เนี่ยค่ะ มันออกมาเป็นด้านกลับหัวเนาะ มันอาจจะช้าสักนิดนึงนะคะ มันอาจจะไพ่มีเลขหก เลขเจ็ด แล้วก็เลขเก้านะคะ มันอาจจะหกเดือน เจ็ดเดือน หรือว่าเก้าเดือนข้างหน้านะคะ มันจะไม่ใช่เดี๋ยวนี้เวลานี้นะ อ่า มันจะอีก อีก อีกนานนะคะ อ่า เรามาดูซิว่าไพ่ความรักนะคะ บอกอะไรกับเราบ้างกับความรักครั้งนี้เนาะ โอเคนะคะ มันในไพ่ของการแย่งชิงขึ้นมา อ่ะ ก็ดูเหมือนกับว่าบางคู่บางคนนะคะ ก็มีสถานการณ์ของความสัมพันธ์ซ้อนเกิดขึ้น แต่ว่าบางคู่น่ะก็ไม่ได้มีนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยไพ่เขาขึ้นมาว่าเพื่อนกินเพื่อนเที่ยว อ่า คุณและเขาอะค่ะ บางคนน่ะจะมีการกลับมาพูดคุยกันตกลงกัน แล้วก็เหมือนกลายเป็นเพื่อนกัน บางคนจะเป็นความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ แต่ว่าบางคนจะใจอ่อน แล้วก็กลับไปพัฒนาความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง อ่ะ เพราะว่าตอนสุดท้ายอะค่ะ แต่ละคนน่ะมันจะจบไม่เหมือนกันนะ เพราะอย่างที่บีพูดไปว่าบางคนปัญหาแบบใหญ่มาก ไม่สามารถให้อภัยได้ ต่อให้จะคิดถึงแค่ไหนแต่อยู่คนเดียวตอนนี้มันลอยตัวแล้ว คุณก็อาจจะมีความรู้สึกว่าก็ไม่อยากที่จะกลับมาทุกข์อะนะคะ ต่อให้มีการกลับมาพูดมาคุยกัน คุณก็ยังอยากอยู่คนเดียวแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆ คุณก็จะตัดสินใจที่จะเป็นเพื่อนกับเขาในอนาคต แต่ถ้าหากว่านะคะ อีกกรณีหนึ่งเนาะ ถ้าหากว่าคุณไม่ได้มีปัญหาที่มันใหญ่จนให้อภัยกันไม่ได้ นี่แหละค่ะ คุณและเขาก็จะกลับมารักกัน แล้วการรักกันครั้งนี้มันก็จะมีการถนอมใจซึ่งกันและกัน อืม นะคะ จะมีการถนอมใจซึ่งกันและกัน แล้วมันก็จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ดีของคุณและก็เขา มาดูอีกชุดหนึ่งนะ อืม บางคู่บางคนน่ะมีความสัมพันธ์บุคคลที่สามจริงๆนะคะ อ่า แน่นอนค่ะ โชคชะตาจะเหวี่ยงให้คุณและเขาได้กลับมาหากันอีกครั้ง ยังไงจะได้มีการเคลียร์ใจกันนะคะ ต้องได้มีการพูดคุยแล้วก็ปรับความเข้าใจกันจริงๆค่ะ แต่จะคบต่อหรือไม่ต่อนั้นขึ้นอยู่กับการให้อภัยของแต่ละคนเลยนะ ว่ามันแบบให้อภัยกันได้ไหมนะคะ ถ้าให้อภัยกันได้ความสัมพันธ์มันก็จะก้าวไปสู่ในจุดที่คุณทั้งสองคนอยากที่จะถนอมความรัก อืม แต่ถ้ารู้สึกว่าตอนนี้มันลอยตัวแล้วนะคะ คุณก็มูฟไปได้เลยเนาะ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะคะ เพราะบีก็ยังเห็นว่าอนาคตความสัมพันธ์นะคะ กับคนที่มีความสัมพันธ์ซ้อนนะคะ เรื่องเนี้ยมันอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้อีก อืม พอไพ่เขาขึ้นมาบอกว่ามันดูเหมือนกับว่าต้องมีข้อจำกัด ต้องมีกำหนด ต้องมีกฎเกณฑ์ แล้วพอกำหนดมากๆ มีกฎเกณฑ์มากๆ ก็จะกลายเป็นความอึดอัดของกันและกัน สุดท้ายพออึดอัดแล้วนะคะ มันก็เป็นพลังงานที่แบบว่าอยากจะออกไปหาความสบายใจที่อื่น ก็จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มีการซ้อนกันขึ้นมาอีก อ่ะ ถ้าเป็นกรณีของความสัมพันธ์ซ้อนนะคะ บีก็อธิบายไว้ประมาณนี้ แต่ถ้าคุณไม่ได้มีความสัมพันธ์ซ้อนแน่นอนค่ะ มันจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ โอเค แล้วมาดูพี่นางฟ้ากันค่ะ มาดูซิว่าพี่นางฟ้านะคะ จะบอกอะไรกับคุณบ้าง New Love แน่นอนค่ะ โชคชะตาน่ะจะเหวี่ยงให้คุณและเขาอะค่ะ กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งจริงๆนะ แล้วความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันก็มีโอกาสที่จะพัฒนาไปจนถึงการมั่นหมายแต่งงานในอนาคตอะจากไพ่ใบนี้นะ Calling in your soulmate เพราะคุณและเขาอะค่ะ มีพลังงานของความเป็น soulmate ของกันและกัน มีพลังงานของความเป็นคู่ของกันและกันนะคะ อืม คุณจะได้รับความรักที่ดีสำหรับคุณค่ะ ถ้าหากว่าคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์ซ้อน คุณจะต้องเชื่อใจในคู่ของคุณนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่พี่นางฟ้าย้ำนะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณเป็นความสัมพันธ์ซ้อนเนี่ยค่ะ แล้วการที่คุณจะให้โอกาสเขานะคะ มันก็จำเป็นต้องใจแข็งก่อนในช่วงแรก ต้องรอดูพฤติกรรมก่อน ต้องรอดูนะคะ ว่าเขาจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไหม คุณก็ต้องเซฟใจตัวเองด้วยนะคะ แต่ช่วงนี้น่ะก็อยู่โสดไปก่อนนะ รักษาใจตัวเองก่อนนะคะ เยียวยาหัวใจตัวเองก่อนค่ะ อ่า มาดูวันเกิดนะคะ วันที่แล้วก็ราศีเพิ่มเติมค่ะ ราศีธนูนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่เก้า คนที่เกิดวันที่ยี่สิบเจ็ด ราศีกุมนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่สิบเอ็ด ราศีกรกฎนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่สี่ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ยี่สิบสองค่ะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มีเลข ห้าสิบหก สามสิบแปด สี่สิบสาม หกสิบเอ็ด สี่สิบเก้า แล้วก็ยี่สิบห้านะคะ โอเคค่ะ ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ